ทำประกันชีวิตไว้พอเสียชีวิตมาถูกปฏิเสธการจ่ายอ้างโน่นนี่นั่นปกปิดโรค ทำยังไงถึงจะได้เงิน สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช บ่อยครั้งนะครับเวลาที่เราไปทำประกันชีวิตตัวแทนประกันภัยก็ดีแสนดีนะครับบอกจ่ายทุกกรณีไม่ต้องตรวจโรค นะครับเสียชีวิตมารับเงินทันที เป็นคำโฆษณาเชิญชวนที่คะยั้นคะยออยากให้ลูกค้าเข้าไปทำประกันชีวิตนะฮะแต่ทีนี้พอเกิดการเสียชีวิตมานะฮะก็เกิดปัญหาขึ้นมาบอกปฏิเสธการจ่ายอ้างคุณปกปิดโรคไอ้บอกเฮ้ยอะไรวะตอนทำประกันบอกไม่ต้องตรวจโรคไม่ต้องทำอะไรทุกอย่างแค่ติ๊กติ๊กติ๊กในเอกสารเคยสูบบุหรี่กินเหล้า ป่วยเบาหวานความดันไอ้เราก็ติ๊กติ๊กติ๊กไปบอกเฮ้ยไม่ต้องตรวจโรคได้โอกาสมาหาโจร แต่ปัญหามันเกิดว่ากรณีเสียชีวิตมาบอกเอ้ยเราปกปิดโรคไม่ยอมเปิดเผยอ่าเป็นโมฆียะปฏิเสธการจ่ายคืนเบี้ยประกัน นะตรงนี้เกิดขึ้นบ่อย เบื้องต้นเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าบริษัทประกันชีวิตนะฮะเขาไม่ได้เป็นหน่วยงานของรัฐไม่ต้องไปร้องอ่าศูนย์ดำรงธรรมไม่ต้องไปอ่าขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการไปร้องปปภอย่างเงี้ย โดยปกติโดยทั่วไปนะครับการที่ไปร้องหน่วยงานก็ใช่ช่วยได้ระดับหนึ่งนะฮะช่วยเจรจาช่วยประสานช่วยไกล่เกลี่ยนะแต่ถ้ากรณีว่าเขาไม่จ่ายจริงๆเราก็ต้องฟ้อง พอฟ้องก็ต้องไปยึดทรัพย์เขามาขายใช้หนี้ ถ้าบอกว่าเฮ้ยปฏิเสธไม่อะไรสักอย่างบอกเราทำไมเราต้องยอมรับเราต้องจำยอมตามที่เขาเสนอมาเหรอ เรื่องนี้จริงๆไม่ใช่นะฮะถ้ากรณีการทำประกันชีวิตคือสัญญาประเภทหนึ่ง ถ้ากรณีว่าเขาผิดสัญญาก็เหมือนกู้ยืมเงินแล้วไม่ยอมจ่ายก็ฟ้องสิครับฟ้องแล้วไปยึดเอาทรัพย์สินบริษัทไม่ต้องไปง้อนะแต่การที่จะฟ้องมันต้องมีหลักมีเกณฑ์นะโดยปกติการที่เขาปฏิเสธการจ่ายเขาจะอ้างประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราแปดหกห้า ซึ่งระบุนะฮะว่ากรณีว่าทำประกันนะครับว่าถ้าในเวลาทำสัญญาประกันภัยผู้เอาประกันภัย ก็ดีหรือผู้เอาประกันชีวิต กรณีบุคคลอันการใช้เงินย่อมอาศัยความทรงชีพหรือมรณะของเขานั้นรู้ดีอยู่แล้วละเว้นไม่เปิดเผยข้อความจริงซึ่งอาจจะจูงใจให้ผู้รับประกันภัยเรียกเบี้ยประกันภัยที่สูงขึ้นหรืออาบอกปัดไม่ยอมทำสัญญาหรือรู้อยู่แล้วแถลงข้อความอันเป็นเท็จไซท่านว่าสัญญานั้นเป็นโมฆียะ นะครับถ้าไม่ได้ใช้สิทธิ์บอกล้างภายในหนึ่งเดือนนับแต่วันที่ผู้รับประกันภัยรู้หรือห้าปีนับแต่ทำสัญญา นะครับท่านว่าสิทธินั้นเป็นอันระงับไป ถ้าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรานี้ก็คือว่าในกรณีทำประกันชีวิต เราทราบดีว่าเราป่วยเป็นเบาหวานความดันโรคไตโรคตับมะเร็งต่างๆที่เป็นโรค แล้วเราปกปิดนะฮะปกปิดยังไงก็ตอนที่คุณติ๊กไงถึงไม่ตรวจสุขภาพก็ช่างแต่การที่คุณติ๊กไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เป็นโรคตับไม่เป็นความดันไม่เป็นเบาหวานเนี่ยคุณติ๊กติ๊กติ๊กนั่นคือแปลว่าคุณปกปิด นะฮะคุณปกปิดถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณเป็นแต่คุณไม่เปิดเผยถือว่าเป็นโมฆียะคำว่าเป็นโมฆียะคือพอตายมาปั๊บบอกเฮ้ยรู้แล้วว่าตายจากสาเหตุเบาหวานความดันเขาปฏิเสธการจ่ายคำว่าโมฆียะคือบอกล้างได้ ภาษานิติกรรมหรือภาษากฎหมายบอกสามารถบอกล้างเมื่อบอกล้างแล้วเป็นโมฆะไม่มีผลบังคับอย่างมากก็คืนแค่เบี้ยประกันนี่เป็นหลักกฎหมายที่เขาใช้กันนะฮะใช้ในการปฏิเสธความรับผิดใช้ในการไม่ยอมจ่ายเงินกับลูกค้า บอกเฮ้ยแล้วอย่างนี้ทำยังไงพี่อานนท์ อย่างที่ผมบอกนะฮะมาตราแปดหกห้าเขากำหนดไว้นะฮะว่ากรณีว่าคุณรู้ คุณรู้ว่าคุณป่วยคุณเป็นโรคแล้วคุณไปปกปิดนะฮะตรงนี้เขาก็สามารถที่จะบอกล้างได้แต่ถ้ากรณีว่าเราไม่รู้เราไม่เคยตรวจโรคเราไม่เคยทราบว่าเราเป็นเบาหวานความดันหรือโรคตับอย่างเงี้ย ตรงนี้กฎหมายถือว่าเราไม่ได้ปกปิดเพราะเอ้ยกูไม่รู้เนี่ยนะเราทำไปตามที่เราทราบนะฮะเราไม่เคยปกปิดเพราะเราไม่เคยรู้แต่คำว่าไม่เคยรู้ผมเจอเคสหนึ่งนะฮะญาติพี่น้องไม่รู้แต่คนที่ทำประกันชีวิตเนี่ยแอบไปตรวจที่ต่างจังหวัดต่างอำเภอ พอตายมาเชื่อไหมผลการตรวจที่คลินิกมาเลยครับบอกคุณรู้แล้วคุณปกปิด เฮ้ยเป็นอะไรที่แบบเหนือชั้นมากนะฮะประกันภัยเขาตามสืบตามจี้ตามจิกจนรู้แหละว่าคุณรู้ว่าคุณป่วยแล้วคุณปกปิดนะฮะ แล้วกรณีโฆษณาบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องตรวจสุขภาพ ตัวนี้เชื่อได้ขนาดไหน การโฆษณาบอกไม่ต้องตรวจสุขภาพสามารถที่จะรับประกันภัยตายจ่ายทันทีตรงนี้นะฮะมีฎีกาเป็นฎีกาที่ สองสามเก้าเจ็ดทับสามหก นะฮะกรณีการทำประกันภัย ทุนทรัพย์ต่ำซึ่งกระทรวงพาณิชย์กำหนดว่าไม่ต้องมีการตรวจร่างกายก็ช่างแต่การปกปิดโรคนะฮะเป็นเหตุที่เขาจะจูงใจในการเรียกเบี้ยประกันสูงขึ้น ตรงนี้ถือว่าเป็นเหตุโมฆียะนะฮะทางบริษัทประกันภัยก็สามารถที่จะบอกล้างได้เหมือนเดิม นะฮะกรณีว่าไม่ตรวจร่างกายแต่คุณปกปิดก็ตอนคุณติ๊กนั่นแหละ เขาก็บอกล้างได้อยู่ดีแต่ส่วนการที่คุณบอกไม่รู้ไม่เคยตรวจไม่เคยเป็นโรคข้าพเจ้าไม่รู้ข้าพเจ้าจึงติดจึงติ๊กไป แม้สุดท้ายตายเพราะโรคนั้นแต่เราไม่รู้ตอนที่เราทำประกันถือว่าเราไม่ได้ปกปิด นะครับฎีกาที่ หนึ่งสองเจ็ดเจ็ดทับสองห้าสองสี่ ประกันภัยต้องจ่าย ถึงเราป่วยแต่เราไม่รู้เราไม่เคยตรวจ ต้องจ่ายนะฮะ แล้วกรณีว่าปกปิดนะครับ กรณีว่าถือว่าเราปกปิดนี่ก็ถือว่าเขาสามารถที่จะบอกล้างได้แต่การที่ว่าเราปกปิดในโรคโรคหนึ่งแต่ไปตายเพราะอีกโรคหนึ่ง ตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นโมฆียะนะฮะเป็นฎีกาที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าทับสองห้าหกสาม ป่วยด้วยโรคเบาหวานแต่ปกปิดนะฮะไม่ยอมบอกโรคเบาหวานแต่สุดท้ายแม้นเสียชีวิตไม่ได้เสียชีวิตด้วยโรคเบาหวาน ทางศาลก็บอกว่าถือเป็นสัญญาที่เป็นโมฆียะทางผู้รับประกันภัยสามารถบอกล้างโมฆียะนะครับก็คือไม่ต้องจ่ายให้กับลูกค้าเห็นไหมปกปิดคนละโรคดังนั้นต่อไปการที่บอกไม่ต้องตรวจสุขภาพมันอยู่ที่ตัวเราละ ถ้าเกิดว่าเราป่วยจริงๆแล้วเรารู้แต่เราไปทำก็ถือว่าเข้าตามมาตราแปดหกห้าที่ทางบริษัทสามารถที่จะบอกล้างแล้วก็ คืนแค่เบี้ยประกันให้เราได้แต่ถ้ากรณีบอกเฮ้ยเราไม่รู้นะฮะเราไม่เคยตรวจโรคอยู่ๆพอเสียชีวิตปั๊บเป็นโรคร้ายแรง นะฮะพอบริษัทประกันภัยมาอ้างว่าคุณปกปิด ถ้าเรามีข้อมูลว่าเราไม่เคยตรวจเราไม่เคยรู้ฟ้องเรียกเงินประกันหรือกรณีปฏิเสธโดยขาดเหตุผลฟ้องไปที่บริษัทประกันเพื่อยึดทรัพย์มาขายใช้หนี้ได้ทันที ปีเคสสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะแวะมาให้ความรู้กันเช่นเคยวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ